สนุกคิดกับคณิตศาสตร์ป สาม โจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบ เรียนรู้ไปกับครูรัชนีนะคะ สหกรณ์ร้านค้าแจกปฏิทินแบบแขวน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบสี่ อัน แบบตั้งโต๊ะ แปดพันสามร้อยเก้า อัน สหกรณ์ร้านค้าแจกปฏิทินทั้งหมดเท่าไหร่ ประโยคสัญลักษณ์ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบสี่ บวกด้วย แปดพันสามร้อยเก้า เท่ากับสี่เหลี่ยม วิธีทำสิ่งที่โจทย์กำหนดให้อย่างที่หนึ่ง สหกรณ์ร้านค้าแจกปฏิทินแบบแขวน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบสี่ อัน สิ่งที่โจทย์กำหนดให้อันที่สอง แบบตั้งโต๊ะ แปดพันสามร้อยเก้า อัน สหกรณ์ร้านค้าแจกปฏิทินทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ทั้งหมดจึงเป็นการเอามารวมกัน นั่นก็คือเครื่องหมายบวกนั่นเอง การบวกเริ่มบวกจากหลักหน่วย สี่บวกเก้า ได้สิบสาม ใส่สามทดหนึ่ง แปดบวกศูนย์ได้แปด บวกทดหนึ่งได้เก้า ห้าบวกสามได้แปด สองบวกแปดได้สิบ ใส่ศูนย์ทดไว้หนึ่ง หนึ่งไม่มีตัวบวกบวกกับตัวทดเป็นสอง คำตอบคือ สองหมื่นแปดร้อยเก้าสิบสาม อัน ข้อที่สอง น้ำทะเลในอ่าวไทยหนุนสูง สามพันเจ็ดร้อย มิลลิเมตร คันดินกั้นน้ำบริเวณปากอ่าวสูง สองพันห้าร้อย มิลลิเมตร คันดินกั้นน้ำสูงน้อยกว่าน้ำทะเลหนุนเท่าไหร่ ประโยคสัญลักษณ์ สามพันเจ็ดร้อย ลบด้วย สองพันห้าร้อย เท่ากับสี่เหลี่ยม วิธีทำ น้ำทะเลในอ่าวไทยหนุนสูง สามพันเจ็ดร้อย มิลลิเมตร คันกั้นดิน คันดินกั้นน้ำบริเวณปากอ่าวสูง สองพันห้าร้อย มิลลิเมตร คันดินกั้นน้ำสูงน้อยกว่าน้ำทะเลหนุน เราก็เอามาลบกันนะคะ การลบเริ่มจากหลักหน่วย ศูนย์ลบศูนย์ได้ ศูนย์ลบศูนย์เหลือศูนย์ ศูนย์ลบศูนย์เหลือศูนย์ เจ็ดลบห้าเหลือสอง สามลบสองเหลือหนึ่ง คำตอบคือหนึ่งหมื่น คำตอบคือ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิเมตร ข้อที่สาม เดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย รับบริจาคเลือดได้ หกหมื่นหกร้อยสามสิบเจ็ด ยูนิต จ่ายให้โรงพยาบาลต่างๆ ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ยูนิต ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ เหลือเลือดเท่าไหร่ คำว่าเหลือนะคะ แสดงว่าเป็น เป็นการอะไรคะ การลบใช่ไหมคะ ประโยคสัญลักษณ์ หกหมื่นหกร้อยสามสิบเจ็ด ลบด้วย ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ เท่ากับสี่เหลี่ยมนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ตัวที่หนึ่งก็คือ ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติรับบริจาคเลือดได้ หกหมื่นหกร้อยสามสิบเจ็ด ยูนิต จ่ายให้แก่โรงพยาบาลต่างๆ ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ยูนิตนะคะ ศูนย์บริการแห่งศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติเหลือเลือด เหลือก็คือเอามาลบกัน เราตั้งหลักให้ตรงกันจากนั้นเริ่มลบจากหลักหน่วย เจ็ดลบศูนย์เหลือเจ็ด สามลบเก้าลบไม่ได้ สามต้องไปยืมจากหกมาหนึ่งนะคะ หกให้เขายืมไป หกก็จะเหลือห้านะคะ สิบสามลบเก้า ลบได้แล้วนะคะ เพราะว่า สิบสาม มากกว่าเก้า สิบสามลบเก้าเหลือสี่ ห้าลบเก้าลบไม่ได้ ห้าไปยืมมาจากศูนย์ ศูนย์ไม่มีให้ ศูนย์ต้องไปยืมจากหกนะคะ หกก็จะเหลือห้า ศูนย์นะคะ ก็จะเป็นสิบ โดนห้ายืมไปก็จะเหลือเก้า ห้าก็จะเป็นสิบห้า สิบห้าลบเก้าเหลือหก เก้าลบห้าเหลือสี่ ห้าลบห้าเหลือศูนย์ คำตอบคือศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติเหลือเลือด สี่พันหกร้อยสี่สิบเจ็ด ยูนิต ข้อต่อไป จำนวนสถานศึกษาในระบบโรงเรียนกระทรวงศึกษาธิการปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีโรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สามหมื่นสี่ร้อยห้า โรงเรียน และโรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้น การ คณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน สามพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ โรงเรียน รวมมีโรงเรียนในสังกัดสพทและสชกี่โรงเรียน คำว่ารวมนั่นหมายถึงว่าต้องเอามารวมกันหรือเอามาบวกกันใช่ไหมคะ ประโยคสัญลักษณ์ สามหมื่นสี่ร้อยห้า บวกด้วย สามพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ เท่ากับสี่เหลี่ยม วิธีทำสิ่งที่โจทย์กำหนดให้อย่างที่หนึ่งก็คือ โรงเรียนในสังกัดสำนักสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สามหมื่นสี่ร้อยห้า โรงเรียน โรงเรียนในสังกัดสำนักคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน สามพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ โรงเรียน รวมมีโรงเรียนในสังกัดสพทและสช ก็คือเอามารวมกันทั้งสองจำนวนใช่ไหมคะ เราตั้งหลักให้ตรงกันจากนั้นเริ่มบวกจากหลักหน่วย ห้าบวกสี่ได้เก้า ศูนย์บวกเก้าได้เก้า สี่บวกแปดได้สิบสองใส่สองทดไว้หนึ่ง ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกทดหนึ่งได้สี่ สามไม่มีตัวบวกชักลงมาคำตอบคือ สามหมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า โรงเรียน ต่อไปข้อที่ห้า แม่บ้านซื้อเครื่องฟอกอากาศสองเครื่อง เครื่องเล็กราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เครื่องใหญ่ราคา สองหมื่นแป พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แม่บ้านซื้อเครื่องฟอกอากาศทั้งหมดเท่าไหร่ คำว่าทั้งหมดนะคะ หมายถึงเอามารวมกันก็คือ หมายถึงการบวกนั่นเอง ประโยคสัญลักษณ์ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บวกด้วย สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ เท่ากับสี่เหลี่ยม สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ตัวที่หนึ่ง แม่บ้านซื้อเครื่องฟอกอากาศสองเครื่อง เครื่องเล็กราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เครื่องใหญ่ราคา สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แม่บ้านซื้อเครื่องฟอกอากาศทั้งหมด เราก็นำมาบวกกัน การบวกเริ่มจากหลักหน่วย ศูนย์บวกศูนย์ได้ ศูนย์ เก้าบวกเก้า ได้ สิบแปด สิบแปด ทด หนึ่ง เก้าบวกสี่ได้ สิบสาม สิบสามบวกทดหนึ่งได้ สิบสี่ ใส่สี่ทดหนึ่ง สามบวกแปดได้ สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกทดหนึ่งได้ สิบสอง ใส่สองทดไว้หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกทดหนึ่งได้สี่ คำตอบคือ สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท จังหวัดหนึ่งจัดกิจกรรมปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพประจำปี มีผู้เข้าร่วมปั่นจักรยานขบวนแรก สามพันแปดร้อยสี่สิบห้า คน ขบวนที่สอง สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง คน มีผู้เข้าร่วมปั่นจักรยานขบวนที่สองมากกว่าขบวนแรกกี่คน ประโยคสัญลักษณ์ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง ลบด้วย สามพันแปดร้อยสี่สิบห้า เท่ากับสี่เหลี่ยม วิธีทำขบวนที่สอง สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง ขบวนที่ผู้เข้าร่วมปั่นจักรยานขบวนแรก สามพันแปดร้อยสี่สิบห้า คน ผู้เข้าร่วมปั่นจักรยานขบวนที่สองมากกว่าขบวนแรก เราก็นำจำนวนมาลบกัน ลบเริ่มลบจากหลักหน่วย สองลบห้าลบไม่ได้ สองไปยืมจากสามมาหนึ่ง สามก็จะเหลือสอง สองเป็นสิบสองนะคะ สิบสองมากกว่าห้าสามารถลบกันได้ สิบสองลบห้าเหลือเจ็ด สองลบสี่ลบไม่ได้ สองไปยืมจากหนึ่งมา หนึ่งก็จะเหลือศูนย์ สองกลายเป็นสิบสอง สิบสองลบสี่เหลือแปด ศูนย์ลบแปดลบไม่ได้ ศูนย์ไปยืมจากสองมาหนึ่ง สองก็จะเหลือหนึ่ง ศูนย์กลายเป็นสิบ สิบ ลบด้วยแปดเหลือสอง หนึ่งลบสามลบไม่ได้ หนึ่งไปยืมจากสองมาหนึ่ง สองเหลือหนึ่ง หนึ่งกลายเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ด ลบสาม สิบเอ็ดลบสามเหลือแปด หนึ่งไม่มีตัวลบชักลงมา คำตอบคือ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด คน จบกันไปแล้วกับคลิปนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ